สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่องนัดยิ้มครัช คลิปที่สองในรอบปี
เอง
ไม่เอาไม่ถือที่จะถือรอบนี้เราไม่ถือ หน้ามันบานตัดผมมา นี่ผมตัดผม ทรงเขาเรียกทรง skinhead มาเพื่อการนี้โดยเฉพาะเลยนะครับนับว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ คือถ้าสมมุติเราไม่ได้เชิญมาฟรีเนี่ย <laughs> เราก็ไม่ทำคลิปนะ Bluevacation ก็พาเรามาพัทยา ก็พามาพัทยาแล้วไง
เออ
อ๋อ เออ ใช่แล้ว ลืมแล้วจำได้แล้วจำได้แล้วจำได้แล้วเขาพามาทำไม คือมันจะมีเกาะที่เปิดใหม่ก็คือว่าเกาะไผ่ เราจะไปตามล่าหาหมูหันกัน <laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรมอะไรครับ CosyBeachHotel อุ้ย
ยัง
ยังอะไรล่ะ กูเห็นแล้วเนี่ย คนดูไม่เห็นแพนไปดิ แพนไปไอ้
เออ
นี่นะครับ อันนี้คือชั้นแปด ใช่ฮะ
เข้าไม่ได้ครับ
ทำไมอ่ะ อะไรขึ้นอ่ะช่วยหนูด้วย
ผิดถูกห้องปะ
ถูก
ถูกห้อง
ถูกแล้วอ่ะเรา
อ่ะโอเคนะเหมือนผีหลอกอ่ะแก้
โอเค เหมือนการบินไทยเลยอ่ะ
รีบๆเข้าห้องเถอะ
อ๋อ แน่แสดงว่าเคย
เปิดไฟสิ
มาอยู่โรงแรมบ่อย อ๋อเขามีบัตรให้อยู่นะ อ
อ๋อุ้
ย
อื
โรงแรมนี่ถือว่าเป็นการรีวิวให้เขาแล้วใช่ปะ
ม
นี่คือเรารีวิวทำงานอ่ะรีวิวเลย โอ้โห เฮ้ย วิวดีมาก วิวดีมากๆอ่ะเปิดเนี้ยล่ะโอ้
อืม
อืม
มันเกาะอะไร
ฮะ พัทยาไง
เกาะล้านนั่นเนี่ย
<laughs> ไหนนู่นอ่ะนะ
เออ
อ๋อ เฮ้ยสระว่ายน้ำโอ้แต่กล้องก็สีสวยแล้วเนี่ย
สวยมากเลยอะ
ใช่ สระว่ายน้ำสวยมาก
อยากไปเล่นน้ำจังเลย
อืม อืม เออสีสวยนะ นี่นะครับห้องน้ำก็จะมีอ่าง นี่ห้องน้ำ อ่างจากุซซี่ ตอนนี้เรามาทำอะไรครับ
ตอนนี้รอ
แน่นะดูดิเข้าเลยเข้าสคริปต์เลยอะไม่เอาแบบเข้าสคริปต์ไม่เอาแบบเข้าสคริปต์เขาให้เรามาทำอะไรนะ ตอนนี้เขาให้เรามาทำอะไรก่อน
เขาอะจะให้เรามาถ่ายรูปโซน
ฮะ อ๋อ
โซนคาเฟ่ของ Cozy ครับ ซึ่งตรงเนี้ยจริง
อ๋อ
ๆ แล้วมันอยู่ใกล้กับ Sky Gallery ถ้าเกิดใครเคยมา เชื่อว่าหลายคนเคยมาแหละ เคยมาไหม
เธอไม่เคยไง
เฮ้ย จริงไหมเนี่ยตรง
จริง
Sky Gallery นะ
ไม่เคยผมไม่ได้เป็นสายกาแฟ
เฮ้ยจริงมา
ไม่เคยมาที่นี่
เคยมาเหรอ
ไม่ ไม่รู้จักเลยเหรอ รู้จักไหม
ไม่รู้จักเลย
เฮ้ย จริงไหมเนี่ย
ใช่แต่ตอนตอน
อันนี้มันดังมากเลยนะ มันเป็นคาเฟ่ที่แบบห้ามพลาดที่พัทยา
ใช่ อ๋อแต่ตอนนี้คือเขาให้สั่งให้เรามากินใช่ไหมครับตอนนี้
อ๋อ
นี่
แล้วแต่เลยครับ
นี่คือให้ใครกินอ่ะอันนี้คือให้ใครกินก่อน
อันนี้คือน้องโมทานคนเดียวนะ
ใช่เอาบ้าเหรอ
เราต้องมีไลฟ์สไตล์อย่างนี้บ้างนะเพื่อนๆสมมติว่าเราถ่ายเสร็จเราก็ไปนั่งอ่านั่งแอคแอคไปงั้นแหละเฮ้ยแต่สาวๆคนไหนนะครับหรือว่าเพื่อนๆคนไหนที่ชอบการถ่ายรูปแล้วก็ตั้งแคมป์ไม่ใช่ตั้งแคมป์สิชอบการถ่ายรูปแล้วก็ปิกนิกอะไรเงี้ยสวยสีมันคุมโทนนะเว้ยสีฟ้าสีขาวอืมนี่อันนี้คือภาพเบื้องหน้านะฮะเบื้องหน้าสวยงามมากอ่านี่คือเบื้องหลังเบื้องหลังทุกคนดูเบื้องหลังโอ้โหโซยเต็มที่ทุกคนครับโรงแรมที่นี่เราจะเห็นวิวทะเลที่สวยมากดูวิวตรงนู้นห้องเราอยู่ตรงนู้นนะครับนี่นี่นี่เอียงไปทางซ้ายหนึ่งคนเออนี่นี่นี่เราจะมาดูวิวข้างหน้านะครับวิวข้างหน้าสวยงามมาก
ร้อนอะ
อืม
ร้อน
หักกล้องก่อนแป๊บนึงเดียวปะ
ทำไม
อะไรนะเพจอะไรนะแดกเหล้าเรียกกูด้วย
แดกเราเรียกกูด้วยค่ะ
ไม่เห็นเรียกกูเลยอ่ะ
เอาเรียกแล้วมึงมาปะล่ะเอาวันนี้กูเรียกมึงทั้งคืนเลยนะ
<laughs> กลางคืนเดี๋ยวดึกหกโมงฮะ
โอเค เริ่มจากหกโมงนะ
ไปหกโมงแดกเหล้า
เอ้า
เราลองดำไปตรงกลางกันอู้ สระว่ายน้ำที่ CosyBeachHotel นะครับ มันกว้างมากแล้วก็ใหญ่มาก ที่สำคัญคือลึกมากผมชอบตรงลึกเพราะว่าผมจะได้มาฝึกกระโดดน้ำบ่อยๆได้ ทุกคนดูข้างหลังเห็นนะ วิวทะเลสวยมาก เห็นไหม ไป อู้ อู้ <laughs> เป็นผีบ้าหรือไง ตอนนี้ตื่นเช้ามาอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์ของ trip รีวิวที่นี่เลย เราจะไปเกาะไผ่ ที่นู่นก็คือมีไฮไลท์คือหมูว่ายน้ำใช่ไหม วันนี้เราจะไปจูงผักหมู ไปจูงนะฮะ
เอาหมูจุ่มน้ำ
เออเราจะไปลากหมูจุ่มน้ำแล้วก็
เป็นแล้วทำชาบู
จับมันมากินชาบูแล้วก็เอามันมาทำคอหมูย่าง <laughs> จะบ้าเหรอป่ะเดี๋ยวเรา ขึ้นสปีดโบ๊ทไปก็ มันต้องขึ้นท่าเรือที่นี่เหรอใช่ปะ
ใช่
ต้องขึ้นท่าเรือที่นี่นะครับ ไม่ได้มาเที่ยวทะเลอย่างนี้นานมาก เราดูน้ำทะเลใสๆทุกคนดูน้ำทะเลพัทยาก็จะใสๆตามสไตล์พัทยานะครับ
ใส่ยังไงวะเนี่ย
ฮะ เฮ้ยมัน พื้นสีพื้นทราย มันเป็นทรายสีดำๆไงมันก็เลยผิวอย่างนี้แต่จริงๆน้ำทะเลแบบน้ำทะเลตอนนี้ใสมาก เห็นว่าบอกแล้ว น้ำอย่างใส ไม่ชินกับการได้เห็นน้ำทะเลเลยอ่ะ เราไปนั่งข้างหน้าดีกว่าเขาไม่ใช่หรอกเวลาจะพูดอะไรก็เขิน เพราะว่าวันนี้มีแต่อินฟลูเอนเซอร์มาเต็มเลยนะครับ นี่เป็นคณะอะไรนะคณะอะไรนะอินฟลูเอนเซอร์
คณะตลก
<laughs> นี่ชาวเพจ นี่เพจอะไรครับผม
เออเป็น ไอ จี ค่ะ เพลิน Baby Loves You
อ่า คืนนี้จะทดสอบเสียง GoPro เก้าใช่ไหมครับ นี่เราได้ Go เราเพิ่งซื้อ GoPro เก้ามาใหม่
เราไม่ได้ได้ฟรี
ไม่ได้ฟรีไม่ได้เขาไม่ได้จ่ายไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ให้นะ เราอยากเอา GoPro เก้ามาลองจริงๆมีกล้องใหญ่อยู่แต่ว่า
ไม่เหมาะ
GoPro ก็น่าจะเพียงพอแล้วนะ เราอยากรู้ว่าตอนนี้ทุกคนได้ยินเสียงลมไหมถ้ายินเสียงลมก็
กดหนึ่ง
กดเดินต่อไปนะครับดูต่อไป โอเค ลมแรง อ๋อหอยน่ารักจริงๆเลยอ๋อ
อ่ะมึงลองไป
ไหน
เขาฉี่
อ๋อหาที่ฉี่อยู่
น้องแบบมาฉี่
กูลงไปถ่าย ฝากถ่ายพวกบูมแมลง
ค่อยๆค่อยๆเออได้ได้ได้อยู่
รูปรูปก็ได้ค่ะ
อ่ะอุ้มได้แล้วโอเค
เมื่อกี้เพลินรูปมันหาย
ค่อยๆค่อยๆค่อย
เอาไว้กับตัวค่ะน้องมา
อืม
ๆอ่าสวัสดีเพื่อนหน่อย
สวัสดีมู
อืม
มู มู
อืม
ฮะ
อ
เฮ้ยต้องค่อยๆเหรอ
่า
ค่อยๆค่อยๆอย่าอย่า
พี่ไม่ต้องเอาลงนะ เดี๋ยวหนูต่อเลย
ใครที่มาที่นี่ภารกิจก็คือต้องหาจังหวะอุ้มหมูให้ได้ เพราะคนเยอะเหลือเกินนะ
Boy, take a chance, will you let me ride? I could be the best thing in your life. Baby, let's
โอเคครับ ตอนนี้ถึงกันแล้วนะฮะที่ เกาะไผ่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 ต้นไผ่เต็มไปหมดเลย เย้ ไหนวะ
ไหนไผ่ กูหาอยู่ไหนไผ่ไหนอยู่ไหนไผ่
นี่มันต้องเราต้องเดินเข้าไปกลางป่าในนู้นเออ
อ๋อนั่นไงนั่นไงนั่นไงเห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นปะเห็นปะ
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อไหนวะ
<laughs> อันนี้เราลงด้วยเกาะไผ่ด้วยพิเศษนะครับผม ไปเลย ถ้าใครที่ชอบความเงียบสงบต้องมาที่นี่นะครับ เพราะเราเห็นว่าคือเกาะล้านเนี่ยคนเยอะแล้ว แต่ที่นี่เกาะนี่แบบสงบเงียบมาก โอ้ยโอ้ยโอ้ย มาที่เกาะนี้ ก็มีกิจกรรมเยอะแยะมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นพายเรือคายัก แล้วก็ มีบานาน่าโบ๊ท และนี่ฮะก็เป็นหนึ่งกิจกรรม ที่ เขาอันนี้มา อ๋อเท่เหมือนกันนะครับเนี่ย
โอ้เท่มากเก่งมาก
ตอนนี้เรามาอยู่อีกฝั่งหนึ่งของเกาะไผ่ ซึ่งเขาจะให้เรามาดำน้ำที่นี่นะฮะ โอ้โห
ทันอยู่วะ
เดี๋ยว
ยังยังเขาไม่ได้ถ่ายเลย เขายังไม่ได้ถ่าย
เราจะดำน้ำแบบโดยไม่มีอะไรขวางกั้นนะครับ ไป
มันดับไปตั้งนานแล้ว
ฮะ เฮ้ทุกคน
มึงเก่งพิการแล้วมึง
ปีหน้าเจอกันใหม่หนึ่งคลิปนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์
คิดยังไงดีวะ
กด subscribe ช่องนัดยิ้มครัชนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าบาย
เราก็ จะพูดไปต่อบูปินอะ
ไปดิ
พูดดิพูดนะ
ไป ไป ไป